ชื่อเอ็มครับ ก็เหมือน เอ็ม แอนด์ เอ็ม อะค่ะ ชั้นอนุบาลสามทับสองครับ หกขวบครับ ทำทุกอย่าง เล่น ชอบระบายสี วาดรูปที่มันแบบจินตนาการตัวเอง อยากเป็น ยังไม่รู้เลย อยากเป็นนักร้อง จะไม่ได้แล้วอ่ะเพราะมันเยอะมาก
ไปบนเวทีบนเวที ขึ้นเวทีเลยคุณเป๋วเอาหยินไปแล้ว
อยู่ที่นี่มา สามสิบปีแล้ว ก็ตั้งแต่อายุประมาณสิบเจ็ดปี สมัยเด็กๆใฝ่ฝันว่าตัวเองอ่ะเป็นคุณครูสอนเด็กเล่นบทบาทสมมุติกัน พอเห็นเด็กแล้วรัก อยากจะ อยู่ด้วย อยากจะเล่นด้วย อย่างเงี้ยค่ะ คือใจใจรักเด็ก
เร็วเร็วเร็วไปเร็วหยินไปเร็วโอ้ใครอยากเล่น ใครอยากเล่นกายกรรม ใครกลิ้งตัวเป็นลูกบอลเป็นมั้ง เอามินเดสาธิต ในฐานะที่ไม่ อ่าดูมินเด มินเดจะกลิ้งตัวเป็นลูกบอลนอนกลิ้งตัว
เหรอคะ ก็คือเหมือนกับว่าการที่เรามาอยู่กับเด็กเล็กๆอะเราต้องค่อยๆสอนเขาทีละนิดทีละนิด ช้าๆไปจนกว่าเขาจำได้ เด็กวัยเล็กก็รับสิ่งที่เล็กๆแล้วค่อยๆเพิ่มให้เขาจนกว่าเขาชำนาญแล้วเขาก็ต่อสู้กับสิ่งนั้นได้ถึงจะเพิ่มเนื้อหาหรือการเรียนรู้ต่อไป
มาแล้วมาแล้ว เร็วอืดมาเร็ว เออเออเออ ลุ้นหน่อยเดี๋ยวเร็วดูเพื่อนนะมาเร็วมินเดมาเร็วมินเดมาเร็วมินเดสู้สู้ มินเดเสร็จแล้วมานี่เลย มินเดมาปีน
You try your best, but you don't succeed.
เดมาปีนเลยปีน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 ไปเลยปีนไป
Get what you want, not what you need.
อ้าวไป มานี่เลยตัดตันมาปีนนี่เลย
When you feel so tired, but you can't sleep. Stuck in reverse.
อ่ะไปเลย
And the tears come streaming down your face. When you lose something you can't replace.
แต่ว่าเราใจเรารักอะถ้าคนใจรักนี่ไม่เกิดการเบื่อแน่นอน มันแบบวิชาชีพครูต้องต้องอดทนแล้วก็เสียสละ ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยกายแต่ใจ รักเขาชอบเขามอบทุ่มเทให้เขาได้ ค่ะ
Lights will guide you home and ignite.
ตอนแรกก็เดินเข้าไปในโรงเรียนเพื่อไปติดต่อที่จะถ่ายสารคดี แล้วก็มีคุณครูเขาก็นั่งอยู่ในห้องห้องธุรการเนี่ย เสร็จแล้วเขาก็เรียกเดินให้เข้าไปอะไรเงี้ย เราก็ติดต่อเหมือนทางการมากเลย เหมือนมาติดต่อราชการเลย แล้วก็คุณครูเขาแบบจำได้ว่าแบบเนี่ยเป็นศิษย์เก่านะ แล้วอะไรเงี้ยเขาก็เปลี่ยนไปเลย เขาก็กลายเป็นเหมือนแบบคุณครูใจดีเดินพาเดินไปทั่วโรงเรียนเลยนะ แล้วก็แบบ พาไปถามคนนู้นคนนี้ว่า เอ้ยจำคนนี้ได้ไหมจำเอิร์ธได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็ให้ทายอะไรเงี้ย
เยอะเป็นงี้อยู่ในห้องน้ำ
เหรอโอ้ใช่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  จำได้แล้ว
เดิน
จำได้จริงเหรอคะ
ที่มันเดินปลายเท้าเขย่งเก่งกอยอ่ะ
เออใช่ใช่
เออจะถ่ายใกล้นะนี่ไงยายออกมาแล้วอ้าวยายหันด้วยยายจำได้ยายได้ไหม เออยายจำได้ไหมเนี่ย
จำไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้ ตายแล้ว
สวัสดีค่ะ
นะจำได้ไหม เคยเดินอีก เอิร์ธน่ะเอิร์ธห้องครูสูที่เดินเขย่งเก่งกอยเป็นนกกระยาง
สวัสดีค่ะ
เอิร์ธลูกศิษย์ไอ้ตู่ไง
อยากถ่าย
โอ้ ยอย่าถ่ายกู
อาย
มาทำอะไรลูก ไม่บอก
เอิร์ธไงลูกศิษย์ไอ้ตู่อะที่เดินเขย่งปลายเท้าอะ
เอิร์ธ เอาเอิร์ธเดินแบบนี้
เออนะ
เอาหลังคุณต้อจำได้
เออเดินแบบนั้นจริงๆเหรอคะเออไม่จำตัวเองไม่ได้
ใช่ถ่ายรูปคุณต้อเหรอต้อได้ยิ้ม
ดูสิทำไมมันจำไม่ได้ทำท่าเดิน
เออใช่มันเดินตัวขาวๆเดินก็ยัง
ผมอย่างนี้หน้าอย่างนี้ไม่น่าไม่เปลี่ยนเลย
จำจำท่าเดินเอิร์ธได้
ดูกระโปรงมัน เดินเข้าห้องน้ำ เธอจะถ่าย
เก็บไว้ <laughs>
<laughs> <laughs>
เรื่องที่ประทับใจมากเลยจากการทำอันนี้คือแบบตอนที่ขึ้นไปชั้นสองตอนที่คุณครูเขาขึ้นพาขึ้นไปทัวร์แล้วก็ เจอคุณครูคนนึงนั่งอยู่ในห้องเป็นห้องเหมือนจะห้องอนุบาลสองอะไรเงี้ยรู้สึกว่าครูเนี่ยน่าคุ้นมากแต่จำชื่อไม่ได้จำอะไรไม่ได้เลยแต่รู้สึกว่าคุ้นมากแล้วอยู่ดีครูก็ตะโกนขึ้นมาเอิร์ธภัทรวีใช่ไหมเสร็จแล้วครูก็วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาแล้วก็แบบ วิ่งเข้ามากอดเราอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบอือหือคือแบบ มันยิ่งใหญ่มากในความรู้สึกอะรู้สึกว่าครูเขาจำเราได้ยังไงคือเราหน้าเรายังจำตัวเองไม่ได้เลยตอนเด็กเราเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ขอลาไปถ่ายแบบ
อย่างมิวสิกอะมิวสิกอะเห็นไหม
ถ่ายแบบเหรอคะ
ถ่ายแบบ
มิวสิก ไม่ใช่คนละรุ่นแต่เขาไม่เคยพูดถึงว่าอนุบาลเป็นอะไรแต่เนี่ยเขาจะมาทำ
ตอนเป็นเด็กนะ ถ่ายแบบอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ตัวเองไปทำอะไร
ว่าไว้
เดินจะเป็ดจะปะก็ติ้งจ้าหนูขอลาไปถ่ายแบบ
ตรงนั้น
มาแล้วก็รูปไปติดอยู่ใต้รถเมล์
ผมผมเขาก็หยิกอยู่อย่างนี้แหละหน้าเขาก็อย่างห่น้าเขาก็ไม่เปลี่ยน
ใช อยู่ที่รถเมล์ ใส่ชุดว่ายน้ำ
เหรอว้าย
ไม่รู้นม ไม่รู้นมหรือว่า
โชว์สัดส่วนนึกอันนี้เหรอ
ไม่ ตอนเด็กๆอะ ตอนเด็กๆอยู่อนุบาลนั่นแหละ
จริงๆแล้วก็ไม่รู้สึกเสียใจ เพราะว่าเด็กวัยเล็กความจำเขาแค่นั้น แต่เขาจำหน้าครูไม่ได้ แต่สิ่งที่เราสอนไปเนี่ยมันจำอยู่ในใจ เด็กๆทุกคนต้องมีสิ่งประทับใจอยู่แล้ว สักวันหนึ่งเขาคงจำเราได้
ขับรถดีๆล่ะ
เต้นนะคุณครูจำได้ ครูบอกว่าเราเดินตลก เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเดินตลกอยู่ ชอบ